นี่มีแม็กลาเรนด้วยอย่างนี้ เฮโยแล้ว งด ได้ไหมก็จะแบบเบรกหัวสักอย่างนี้นะเราก็ต้องดันด้วยอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ ไปไม่ให้ ทำไมลีลาอย่างนี้นี่ สวัสดีทุกคน วันนี้ติดผู้ชาย เราอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตอีกแล้วนะคะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ วันนี้เรามาในงาน Nexzter Race Club นะคะ เป็นงาน track day เนาะเป็นงานทดลองวิ่งเหรอ track day เราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศในงานแล้วก็วันนี้จะมีรถอะไรมาวิ่งบ้าง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นงานวิ่ง track day ประมาณไหนนะทุกคน เหมือนไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นการเหมือนเป็นการมาซ้อม Nexzter ปิดสนามซ้อมสนามช้างบุรีรัมย์ซ้อมประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันวันนี้เอารถมากี่คัน
Okay. รถมาสี่คัน
นักขับ
สี่คันคันไหนบ้างวะ สามคัน
3 คันนักขับกี่คน
หนึ่งสองสามสี่สี่คน
ขับคันละ2 คนเลยเหรอมันขับ2 คนได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
<laughs>
แบ่งกันสี่คนเหรอวะหนึ่งสองสามสี่ห้าคน
วันนี้ทั้งวันเลยใช่ไหมเป็นการ
รถสามคัน วันนี้ทั้งวันครับเขาเรียกว่าเป็นการซ้อม
เหมือนเป็นการซ้อมใช่ไหมเหมือนเป็นการซ้อมเป็นการ track day เป็นการเอารถมาลองประมาณนี้เนาะเป็นการลองรถใช่ไหมเดี๋ยวจะพาเดินชมเนาะคันนี้ทุกคน
ใช่เป็นซ้อมในตัว ใช่ใช่ใช่
คันนี้ไม่ใช่ผู้ชายเร็วนะเป็นผู้หญิงเร็วคันนี้ เนี่ย
เสียงอะไรลั่น
คันนี้เป็นผู้หญิงเร็ว นี่เลยขอโทษนะคะนี่น้องมินนี่สวัสดีค่ะผู้หญิงขับทุกคนไม่ใช่ผู้ชายนะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวเราไปรอดูกัน ว่า จะเป็นยังไงเนาะผู้หญิงขับตอนนี้พี่ติ๊กกำลังจะลงไปกับอันนี้อะไรวีออสใช่ไหม กำลังจะลงไปกับโตโยต้าวีออสนะทุกคน นี่ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เขาจะวิ่งออกมา ตอนนี้ตั้งเวลาไว้ที่เท่าไหร่คะพี่ติ๊ก
ขอสัก2 นาที 12แล้วกัน
2 นาที 12เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเดี๋ยวเรามาลุ้นพี่ติ๊กกันนะทุกคนจะทำได้หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เป็น track day เหมือนมีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากเลยทุกคนเตรียมตัวจะออกไปนะข้างหน้า เตรียมตัวจะออกไปวิ่ง track ตัวนี้เป็น Civic ไหมอ่ะ เป็น Honda ทุกคนตอนนี้เป็นรุ่น Honda เหมือนมันจะมีรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็น Ford อย่างเงี้ยลงไปเหมือนเป็นการ test drive อ่ะทุกคน ซึ่งไม่ใช่การแข่งขัน เหมือนเป็นการ test drive แล้วก็หา hot lap หาเวลาที่ดีที่สุดของแต่ละรุ่น เท่านั้น เย้ ที่ไลอันที่เจอกันในผู้ชายเร็ว EP ที่2วันนี้ก็มาลองลงซ้อมที่สนามช้างของเราด้วยทุกคนวันนี้ เป็นครั้งแรกที่น้องมาลงแข่งมาลงซ้อมที่สนามบุรีรัมย์เดี๋ยวทุกคนมาดูกันว่า น้องเขาจะทำออกมาได้น่าชื่นชมไหมได้ดีไหมประมาณนี้นะคะ VIP 8 ทุกคนต้องมาต่อคิวลงไปวิ่งเป็น track เหมือนลงไปวิ่งเป็นคนละ10รอบ10รอบ20รอบอะไรประมาณนี้อ่ะทุกคนมาติดตามใครจำน้องไลอันได้ใครที่ดู EP ที่2จำน้องไลอันได้น่ารักมากน้องอายุแค่16ปีเองอ่ะทุกคนน้องสอบใบขับขี่อ่ะนักแข่ง F4 ได้แล้วทุกคนเก่งมากเลยอ่ะทำอะไรอ่ะ เก๋ไม่พังเนาะ
ไม่พังครับพี่
<laughs>
แอะหินครับพี่
ไม่เป็นอะไรทำไมได้แค่
มันลงบ่อกวด
<laughs> ใครขับลงบอกขวด <laughs> อันนี้
ยอมแล้ว
ยอมไปแล้วไม่เป็นไรมือใหม่ไงเรามือใหม่
ใช่ครับ
เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนี่เราจะกลายเป็นผู้ชายเร็ว TKS
ไม่จะเป็นคนที่ลงกวดบ่อยที่สุดในสนามแข่ง รบกวนด้วยนะครับพี่
สวัสดีทุกคน เห็นท่าทางไหมเห็นไหมใส่หมวกมาทำไมตอนนี้เราจะลงไปสนามมันจะเป็นยังไง เตรียมตัวแล้วนะเราจะลงไปกับรถคันนี้
โอ้ไปแล้วครับโห ไฟแดงอยู่ไฟแดงอยู่ ยังไปไม่ได้
อ๋อเสียงอะไร
นี่แหละรถแข่งต้องมีเสียง
เจ๊อย่าจาดเจ๊อย่าจาดเสียงดังเด้อ <laughs> แล้วเราต้องรับไม่ได้ไหมนี่ตัวจับเวลาไหมนี่
อ่ะไม่ต้อง
แล้วเขาลงไปทำไมเปิดประตูลงไปทำไมกัน
รถร้อนไงรถไม่มีแอร์ไง
เขาเปิดประทุนเลยนะ
ฮะ
เขาเปิดประทุนขับเลยนะใช่ไหม
อืมใช่เหรอรถอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ประตูเขาไม่มีกระจกเขาเอากระจกลง จะรอดหรือเปล่า
รอ นี่คือการรอครับ ทำสมาธิครับทำสมาธิโอ้
เราต้องทำให้เหมือนจริงที่สุด <laughs> ไม่เกี่ยวแล้วตื่นเต้นเราต้องเบิ้ลโชว์เหมือนเขาไหม
เพื่ออะไรไม่ต้องทำ
เอาล่ะ แล้วไปแล้วทุกคนไปแล้ว
ไปอย่าเหยียบเส้นขาวนะ นี่ครับ การลงจับครั้งแรกเหยียบออกไปเลย นี่อ่ะโชว์เหนือโชว์เหนือ เรารอรถคันอื่นไปก่อนปะ
ได้
งั้นรอรถคันอื่นก็ชิดซ้ายเบรก
ถ้าเกิดเขากลัวเราให้เขาไปก่อน
ใช่เขาไปก่อน
เขามองยางฝั่งข้างหลัง
เราเป็นคันสุดท้ายเราขอเป็นคันสุดท้ายไปเลยเอาต่างคนต่างกลัวกันเอาชิดซ้ายชิดซ้าย
เขาไม่ได้กลัวเราเฮ้ยเขาไม่ได้กลัวเราแบบเขาไม่ได้กลัวตัวเองแต่เขากลัวเราเลี้ยวไปหาเขา
ชิดซ้ายชิดซ้าย
ไปไหมไอ้ จะมาลีไล่อย่างนี้นี่
ไปแล้วครับไปแล้วโอ้ บ๊ายบายเดี๋ยวให้เขาไปก่อนเอาเบรกเบรก เอาเลี้ยวโอ้โห
อันนี้เบรกไหม
โอ้โห เอาเบรก
โอ้สีหน้า
เดินคันเร่งเต็มเต็มเต็ม เต็มไปเลย
ไม่เอาเป็นแค่นี้
ไป
ตามลายเขาเราต้องตามลายเขา
ตามข้างหลังชิดซ้ายเข้าไปก่อนอย่าชิดนะชิดซ้ายไว้ชิดซ้ายไว้
แล้วก็
เดี๋ยวเขาจะแซงไปเอง
ชิดซ้ายเลย
ชิดซ้ายไว้รถแรงชิดซ้ายไว้เบรกโอ้โหเดี๋ยวรอเข้าไปก่อนรอเข้าไปก่อน
เราก็ไปก่อน
รอเข้าไปก่อนเอาเบรก
เหยียบลึกไปไหม
เขาเรียกว่าเลี้ยวเร็วไปเบรกเลี้ยว
อ๋อ ไป
โอ้ เดินคันเร่งเดินคันเร่ง ว้า ไปไป
ตอนเข้าเราต้องเข้าตั้งแต่นี่เลยเหรอ
เอ้ยไม่ไปก่อนไป
หมายถึงว่าถามไหม
เดี๋ยวเหยียบเหยียบคันเร่งคันเร่งมีคันเร่งหน่อย
เอาจะบอกว่าเหยียบเหยียบอะไร
เติมคันเร่งเติมคันเร่งหน่อยติดจะเบรกทำไม
เขาก็เต็มบอกว่าเหยียบไม่รู้ว่าเหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกแต่เขาบอกก็สิเบรกหรือคันเร่ง
คันเร่งไป บอกเองเบรกเบรก
เอาก็มันยังไม่ถึง50
ไป แล้วก็เลี้ยวเหยียบเต็มเหยียบเต็มเหยียบเต็ม
ไม่เอา
เหยียบเต็มไปเลย
ไม่เอา
โอ้
เอาไปค่ะ กลับบ้านเขาจะกลับบ้าน
ไปเลยเหยียบเลย นี่แหละ อยู่ในนี้ป้ายไปเลย โอ้ยเดินคันเร่งเอ้ย เดินคันเร่งดีอย่าเบรกกันไป
เอารถมันเอาอยู่อะ
โอเคครับโอเคครับ
สนุกมาก <laughs> โคตรมันทุกคน นึกว่ามันจะเสียวตอนแรกเขาบอกกันว่ามันจะมี feel เสียวๆวิวใช่ไหมไม่เลยโคตรสนุกเหมือนแบบเหมือนขี่รถไฟเหาะ เหมือนขี่รถไฟเหาะเลยค่ะสนุกดี สนุกตอนนึกว่ามันจะเสียวๆวิวๆไม่ สนุกมาก
แม่ไม่อุ้ม
อุ้มทำไมไปหาสาวจะมาอุ้มทำไม
จะไปไหนไปไหนบอกก่อน
จะไปไหน ไปไหน
เช้าที่ไหน
สาวที่ไหน
เช้า
โอ้ยมีเด็กน้อยจะไปหาสาวแล้วจะให้มิมี่ไปไหน
ทีนี้จะได้ลูกสะใภ้แล้ว
เช้า
สาว
ไปไหนนะ
ไม่หาเช้า
หาสาวให้มูดเหรอ
โอ้ จะไปหาสาวทุกคนดู นางจะไปหาสาว รักกับพี่คนสวยแล้วรักกับพี่คนสวยขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อนเขินเขินขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับพี่คนสวยก่อน ขอบคุณครับก่อน เอาถ่ายรูปก่อนเร็ว ถ่ายรูปเย่โยโชว์ขึ้นยกขึ้นมุดเย่เร็ว เย่โยเร็ว มุด ได้ ไป บ๊ายบายตอนนี้กำลังจะไปพาเลทรอบสนาม บ๊ายบายบ๊ายบายรถก่อน
She'll take you on a ride down the Nile River. She'll strip away your insides and shower you with.
เป็นยังไงกันบ้างทุกคนใครชอบคลิปนี้บ้างเป็นยังไงได้ทั้งลองนั่งข้างคนขับและได้ลองขับเองโหคลิปนี้แบบ มันมากทุกคนสนุกมากขับรถเป็นครั้งแรกนะที่ได้ขับรถแข่งแล้วก็ขับลงสนามแข่งอย่างนี้ทุกคนแบบ มันสนุกจริงๆมันโคตรสะใจเลยโอ้โหแบบ feel แบบสุดยอดใครที่ชอบคลิปนี้นะอยากให้กวางได้ลองทำกิจกรรมอะไรแบบนี้อีกนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง TKS Channel ไว้ด้วยนะคะทางช่องทางแฟนเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube นะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ดูจนจบคลิปบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไปดูกันว่าผู้ชายเร็วคลิปหน้าของเราจะเป็นอาจจะพาไปดูใครบ้างแข่งขันที่ไหนรายการอะไรยังไงนะคะทุกคนฝากติดตามกันด้วยนะบ๊ายบาย